เดี๋ยว2 นาทีนี้ให้กดสครับแล้วเดี๋ยว อีก2 นาทีเราจะเปิดสบู่ให้นะคะ จะได้ไป2 กระปุกนะตัวนี้สครับที่สครับหน้าได้ด้วย
ไม่รู้อ่ะ เราสีอะไรอ่ะ
สบู่ด้วยนะทุกคนสบู่ด้วยได้ สบู่เดี๋ยวเราปักสบู่ให้ด้วยเลยนะ
พระนพหัตถ์
ใครอยากได้สครับกดตะกร้าที่ 2ใครอยากได้สบู่กดตะกร้าที่ปักหมุดไว้ให้นะ
นมัสกา ร ขึ้น เนือเกต
สบู่ราคาปกติ3 เซต 800
สิโรเรศกราบก้ม บังคม ไหว
โอ้
ครูปัญจ สิงคล เทพพระไทย ซึ่งเป็นครูผู้บรรยายบทเสภา อีก
กดได้
ทั้งครูพระตระโคนทัพ
คุณครับผมครับอีก2 นาทีก่อนลงทุกคนช่วยกดสครับแล้วก็กดสบู่ไปนะสครับราคาปกติ
เท วฤทธิ์ ผู้ สิง สถิต
ถ้า2 กระปุกจะได้ในราคา580 บาทแต่ว่าเรามาปล่อยให้2
อยู่บนห่วง พระเวหา
กระปุก159 บาท
อันเกต
ใครที่อยากได้สบู่มันจานะสบู่ตัวนี้จะเป็นสบู่แบบว่า
ศักดิ์สิทธิ์ เรื่องฤทธา
หัวเชื้ออย่างแรงเลยขัดเดสขี้ไคลกระจุยเลย
โปรดจง ดลช่วย
ได้3 เซต ได้ไป 6 ชิ้นราคา
อำนวย ชัย
199 บาท
สาธุการ โอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ support วันนี้นะ อีก1 นาที1 นาทีนะทุกคน1 นาที1 นาทีนะ ส่งไปแล้วครับรอไลน์หน้าเลยเด้อ โห หนูขายเก่งมาก อีก1 นาที อีก1 นาทีนะทุกคนรีบกดไปนะสำหรับสครับตัวนี้ใช้ได้ทั้งหน้าเลยนะใช้ได้ทั้งหน้าและตัวเลยนะคะสครับที่ใช้ได้ทั้งหน้าก็เป็นสครับสาหร่ายนะใช้อาทิตย์ละ 1-2 ครั้งก็พอนะทุกคน มันจะได้ทั้งหมด6 ชิ้นค่ะสบู่3น้ำเอเซนส์3แล้วก็ได้นี่ไปด้วย แถมที่ขัดไปให้ด้วย ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่ support วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ support ไลฟ์คู่วันนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะทุกคนบ๊ายบายได้เวลาทำการแสดงแล้วนะคะ ขอบคุณที่ support วันนี้นะคะขอบคุณที่ support วันนี้นะคะพระเอกขายเก่งมากขอบคุณนะคะขอบคุณที่ support หนูขอบคุณที่ support นุ่นด้วยนะคะขอบคุณที่ support พวกเราขอบคุณที่ช่วยอุดหนุนพวกเราด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกัน
พี่อะไรพี่อะไร